สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาข้ามธนูบวกเจ็ดนะครับผม เราอยู่กันในช่วงของมันต้องมีนะครับ ก็วันนี้ผมจะ <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดอยู่นะครับ ไม่สบายเจ็บคออยู่นะครับผม มาวันนี้ก็จะไม่พูดเยอะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ลงคลิปแรก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ที่ลงคลิปที่สองไปนะครับ แล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ เพื่อนๆก็บอก เอ้ย ต้องข้ามต่อข้ามต่อนะครับ มา วันนี้เราจะมาจัดกันเลยนะครับผม มา วันนี้ผมจะมาใช้สูตรแอบมองอยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะครับผม <laughs> วันนี้ต้องสิบต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย มา เราจะมาดูหินกันนะครับว่า เราจะใช้สูตรเดิมนะครับ คือหินกับยันต้องเข้าช้าๆนะครับผม ไม่มั่นใจผมจะไม่กดนะครับ กระดึบ กระดึบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใจเย็น ปึ๊บ ปึ๊บ เอาว่ะ ปึ๊บ เอาว่ะ เอาว่ะ จังหวะนี้ เอาไงครับ ชี้สวยอยู่นะ อ่า <coughs> ผมหลอมยันโย โอเค ยันยี่สิบ ธนูถูกแล้ว หินแดง ไป ไอ้เหี้ย <laughs> กูอยากได้สิ มันแล้วมีอะไรก้าวเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม ผมคลิปต่อไปผมขอ สี่สิบ ไลค์นะครับ <laughs> ถ้าคลิปต่อไปได้ สี่สิบ ไลค์นะครับ ผมจะมาบวกสิบต่อ อี พี ต่อไปกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่พอใจครับ <laughs> บวกเก้า ก็ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ฝันดีครับผม